สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์นะคะ บ้านท่าไค้นาแลหมู่ที่7ตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กับคุณพรรณนาราชิวงศ์นะคะประธานของกลุ่มเกษตรอินทรีย์นี้เดี๋ยวช่วยเล่าถึงประวัติความเป็นมาของการก่อตั้งกลุ่มนี้ด้วย
ครับกลุ่มของเราเนี่ยดำเนินการตั้งแต่ปี 2556 เรารวมกลุ่มกันประมาณสัก 40 คนก็มาคุยกันว่า ถ้าเรายังทำนานะครับดั้งเดิมอยู่โดยใช้สารเคมีแล้วก็ปุ๋ยเคมีอยู่ก็เลยพากันมาทำเกษตรอินทรีย์ครับ เราก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปี 56 โดยกรมการข้าวนี่ จะให้ทาง เซ็นทรัลแลบ มาประเมินเราของเรานี่ผ่าน T3 แล้วก็ได้ Organic Thailand เรียบร้อยแล้วนะครั้บปัจจุบันนี้เรามีสมาชิกอยู่
โอ
73 ราย
โอ้
พื้นที่ 650 ไร่นะครับพันธุ์ข้าวหลักๆที่เราปลูกก็คือข้าวขาว
150
หอมดอกมะลิ 105 แล้วก็กข6แผนการผลิตของกลุ่มเนาะปีนี้เราคาดการณ์ว่า ผลผลิตจะได้ประมาณสัก300ตันนะครับคือกลุ่มของเราเนี่ยมีการดำเนินการเนี่ยครบวงจรเลยตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับ ต้นน้ำเนี่ยคือเราผลิต เลยเราจะผลิตเราจะเน้นเรื่องคุณภาพเรื่องอินทรีย์นะครับเพราะว่าเราคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมคำนึงถึงระบบนิเวศ คำนึงถึง ความหลากหลายทางชีวภาพ และสำคัญที่สุดคือ ตัวเราเองที่เป็นเกษตรกรทำนา เราก็จะปลอดภัย จากสารพิษสารเคมี นะครับ ระบบนิเวศ มันก็จะตามมานะครับอย่างเช่น กบเขียดอะไรมันก็จะมาแต่ก่อนนี้ไม่มีนะครับจะเน้นเรื่องการใช้วัตถุดิบในพื้นที่เราก่อนอย่างเช่นขี้วัวขี้หมูขี้เป็ดขี้ไก่นะขี้ไก่นะครับ
โดยเราไม่ใช้พวกสารเคมีเลย
เราจะไม่ใช้สารเคมีเลย ครับแล้วก็ไอ้ตัวหนึ่งสำคัญคือเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินเนี่ย โดยเราใช้ปุ๋ยสด
โอ้
ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาที่ดินในเรื่องการไถกลบตอซังข้าว แล้วก็ปลูกปอเทือง
โอ้
ซึ่งจะทำให้ความอุดมสมบูรณ์ของดินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นครับผมการซื้อผลผลิตจากสมาชิก
เพิ่มขึ้น อืม
ทุนนี่มาจากไหนส่วนหนึ่งก็มาจากการระดมหุ้นจากสมาชิก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือ
อ๋อ
พอดีในหมู่บ้านมีกองทุนหมู่บ้านเนาะเราก็ ทำโครงการขอเงินอุดหนุนจากกองทุนหมู่บ้านมา ได้ส่วนหนึ่งประมาณ 300,000 บาท
อืม อืม
รวมกับสมาชิกที่ลงหุ้นด้วยเนี่ยก็ประมาณ แสนกว่าบาทรวมแล้วก็ประมาณ 500,000 500,000 เราก็มาซื้อข้าวจากสมาชิก
โอ้ 500,000
ซื้อข้าวในราคาที่สูงกว่าโรงสี
อืมอืม
ซื้ออยู่2 บาทถึง4 บาทนะครับ
อืม
เราซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาแปรรูปนะแปรรูปเป็นข้าวสาร เป็นข้าวกล้องแล้วก็เป็นข้าวหางงอก ข้าวหางงอกเนี่ย กระบวนการในการผลิตเนี่ยอาจจะใช้เวลาหน่อยประมาณ7 วัน เพราะฉะนั้นก่อน เราจะผลิตข้าวหางงอกเนี่ยเราต้องมีออเดอร์ก่อนมีคำสั่งก่อนนะ
อืม ค่ะ
ส่วนข้าวสารกับข้าวกล้องเนี่ยเราแปรรูปทุกวันนะ
อืม
ทุกวัน ตลาดของเราก็หลักๆก็คือตอนนี้เราส่งโรงพยาบาลมุกดาหารโรงพยาบาลมุกดาหารเนี่ย มีสัญญาครบมีสัญญา1 ปีนะครับ
หนึ่งอืม
365 วันเลยนะครับ
โอ้
อืม
ข้าวที่ส่งโรงพยาบาลมุกดาหารก็ เป็นข้าวสารนี่10 ตัน
อืม
ข้าวกล้อง20 ตัน
โอ
รวมแล้ว 30 ตัน
้ ค่ะ
อุปกรณ์การผลิตในกลุ่มของเรานี่ เกือบครบหมดแล้ว
อย่างเช่นนะคะ
ส่วนมากก็จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากภาครัฐจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นเกษตรและสหกรณ์นะ
อ๋อจากภาครัฐอืม อืมเข้ามาช่วยสนับสนุนกลุ่มเรา
อย่างเช่น ให้โรงสีให้เครื่องซีลสุญญากาศ
ค่ะ
ให้เครื่องคัดแยกข้าวปีนี้นี่เราได้ งบส่งเสริมสนับสนุนจากกรมการข้าวมา
อืม
ทำ เครื่องอัดปุ๋ยอัดเม็ดนะครับกำลังผลิตประมาณ5 ตันต่อวัน
อืม
ซึ่งเพียงพอกับ สมาชิกของเราครับผม
พริก
กลุ่มเรามีส่วนช่วยเหลือกับ ชุมชนยังไงบ้าง
จากกำไร 100% 100 บาทเนี่ยเราจะแบ่งเพื่อ สังคมเพื่อประโยชน์ของชุมชนเนี่ยประมาณ 5% ในอนาคตเนี่ยเรามีแผนว่าเราจะผลิตเพิ่มผลผลิตอย่างไรที่จะให้มัน ต่อไร่มันสูงขึ้น
ค่ะ
นะครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ
คุณพรรณนาราชีวงศ์ประธานกลุ่ม
ค่ะ
วิสาหกิจนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ ค่ะดิฉันวิไลโพธิสิงห์นะคะ เป็นคณะกรรมการควบคุมภายในมีหน้าที่รักษามาตรฐานตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มปรับปรุงดินถึงเก็บเกี่ยวเลย การลงแปลงเราก็จะลง3 ครั้ง
อืม
ตั้งแต่เริ่ม ข้าวแตกกอ
อ๋อมาตรวจระบบ
แตกกัว
ตรวจสอบ
เราตรวจระบบ
คุณภาพเนาะ
ว่ามันแตกกอมันเป็นข้าวสิ่งเดียวกันไหมหรืออะไรมีเจือปนไหม
อืม
อันนี้เราต้องตรวจทุกขั้นตอนทีนี้ก็มาเริ่มตั้งท้องเราก็จะดูละ
อืม
ทีนี้สำคัญที่สุดคือช่วงออกรวง
ค่ะ
อืม
เราจะดูขั้นสุดท้ายคือดูตอนนั้นมันจะออกรวงถ้าข้าวสิ่งเจือปนหรือข้าวไม่ใช่พันธุ์เดียวกัน
อ๋อสีจะแตกต่าง
มันจะแสดงออกมันจะแสดงออกเลย
อืม
แล้วก็ไปดูไปลงแปลงคัดคณะกรรมการประมาณ10 กว่าคนลงแปลงถ้าคุณไม่ผ่านมันมีสิ่งเจือปนคุณก็ต้องไปทำให้มันได้ที่เขากำหนดมาตรฐานผ่านมาตรฐานจริงๆเราถึงจะรับมีคุณภาพจริงๆ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่กับคุณแม่คำจันทร์ศรีลาศักดิ์ค่ะเป็นสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจนะคะ
ตอนที่คุณแม่เข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่มนะคะ มันต่างกับที่เราเอาไปทำเองไปขายเองยังไงบ้างคะ
ต่างค่ะ ต่างมากค่ะ เพราะว่า เราเข้ามาอยู่ในกลุ่มเราขายข้าวเราก็ได้เงิน ต่างจากข้าวเราไปขายโรงสีนั่น
อืมราคาจะได้สูงกว่าใช่
ได้สูง
สูงกว่าค่ะ
ไหมคะอืม แล้วเรื่องสุขภาพล่ะคะก่อนน่าจะเข้ากลุ่มสุขภาพเป็นยังไงบ้าง
สุขภาพ ป้าบอกตรงๆนะตัวป้าเองเป็นเบาหวานความดัน
โอ้ค่ะ
พอป้าเข้ามาอยู่ตรงนี้ ก็สุขภาพก็ค่อยดีขึ้น ตอนนี้ทำนาคนเดียวนะ
แล้วทำเองเลย
ค่ะ
เก่ง
ใช่
ทำเอง
มาก
ไหมคะ
เลย ทั้งเกี่ยวทั้งมัดทั้งตีทั้งอะไรอยู่กับตัวเราเองเลยเพราะลูกไปทำงานอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ เพราะว่าแต่ก่อนเราใช้พวก สารเคมี
สารเคมี
จ้า
มาช่วย
ไม่ใช่ค่ะ
ตั้งแต่เข้ากลุ่มมาก็ไม่มีสารเคมีก็เลยสุขภาพดีขึ้นใช่ไหม
ไม่ได้มีสารเคมีเลยเพราะว่า ใช้แต่อินทรีย์อย่างเดียว
โอ้ ค่ะรายได้ในการเข้ามา
รายได้ก็ดีขึ้นค่ะ
ได้ดีขึ้น
เพราะว่าเราเป็นสมาชิกในกลุ่มใช่ไหม มาทำข้าว
อ๋อ
มาเก็บข้าวมาอะไร ส่งโรงพยาบาล เดือนเดือนหนึ่งเราก็พอได้
อืม มีการพบปะจากสมาชิกภายในกลุ่มบ่อยแค่ไหน
มีค่ะ
ทุกเดือน
ทุกเดือนค่ะ
อ๋อ
ทุกเดือน
มีการพบปะ
จ้า
เราจะมาพบปะกันมาพูดคุย
จ้า
มีอะไรมาเรียนรู้มี การพูดคุยมีอะไรอย่างนี้
แลกเปลี่ยนกัน
แลกเปลี่ยนกันมีค่ะ
กิจกรรม
กิจกรรมมีทุกเดือนค่ะ
อ๋อมีทุกเดือน
เหมือนเราได้มีกิจกรรมร่วมกันเนาะกับผู้สมาชิกอื่นๆ
ค่ะ สมาชิกอื่นๆร่วมกัน
แล้วมีรายได้
บางทีมาหมดตั้ง70 กว่าคนค่ะโอ้
โอ้มาครบเลย 70 คนก็คือมาช่วยกันภายใน
ครบเลยค่ะ ช่วยกัน
ตั้งแต่ ผลิตจนบรรจุภัณฑ์อะไรช่วยกันหมดเลยใช่ไหมคะ
จ้า ช่วยกันหมดเลยค่ะ แต่ตอนนี้ เพราะว่าคนไปทำนาใช่ไหมคนไหนว่างก็มา
อ๋อ
สลับกัน
สลับกันมา
มาค่ะ
ช่วงนี้ก็ยุคโควิดด้วยอะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณแม่คำจันทร์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ